พี่น้องรู้บ่ว่าคนไทยในเกาหลีเฮานี่เสียชีวิตกันบ่อยมาก แรงงานไทยในเกาหลีเฮานะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็เหมือนจะสองรายนะ ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้ชายผู้หนึ่งนะครับ ผู้ใดอยู่ไสก็ขอให้ดูแลสุขภาพเจ้าของจักหน่อย เป็นหยังแหน่เล็กๆน้อยๆ ให้ฟ้าวพากันไปหาหมอนะครับ พี่น้องครับ ด้วยความเป็นห่วง สนอง วรรณษามาแจ้งข่าวนะครับ อาจจะผมเว้าอาจจะเป็นข่าวที่มันบ่ค่อยดีล่ะ บางคนก็สิว่า เอ้า คือสิเป็นแต่เรื่องแบบนี้แท้ คือมันมีเรื่องแบบนี้ ผมก็เสนอทุกทางนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คือที่ผมโพสต์ไปหว่างช่วงบ่ายนั่นน่ะ ที่ว่าตามหาญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ ผมก็เลยลบโพสต์ไปล่ะ คนแชร์ไปแล้ว 160 กว่า ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับการแชร์นะครับ แต่ว่าบัดทีนี้ผมก็เลยลบโพสต์นะครับ แล้วเพราะว่าหยังผมถึงไปลบโพสต์ เพราะว่าผมไปดูโพสต์ต้นทางแล้ว ผมตามไปโพสต์ต้นทางแล้ว มีคนมาคอมเมนต์ว่าทางญาติเพิ่นติดต่อมาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าซั่น ผมนี่พอเห็นคนแชร์เรื่องมาแบบนี้มา ผมก็ฟ้าวแชร์นะครับ พี่น้องครับ ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเห็นแล้ว ญาติเพิ่นติดต่อมาแล้วจั่งซี้นะ บัดนี้ผมก็เลยรู้ว่าญาติเพิ่นติดต่อมาแล้ว ผมก็เลยลบโพสต์ออกนะครับ ผมบ่อยากให้คนแชร์ไปหลายกว่านี้นะครับ เพราะว่าต้นโพสต์ที่เพิ่นโพสต์ประกาศตามหาญาตินั่น คนแชร์ไปตั้ง 2,000 กว่าแล้วนะครับเนาะ เห็นว่าเพิ่นก็เสียอยู่ในเฮานะครับ มีผู้หญิงคนเดียว อยู่คนเดียวครับพี่น้องครับ เหมือนจะเสียอยู่ในเฮาเลย โอ้ย เป็นตาอีโตนเว้าแล้วก็ได้ เฒ่าแก่สั่งงานไว้แล้ว เพิ่นก็ทำงานของเพิ่น ฟังเสียงเว้าว่าเสียตอนอยู่ในเฮา น่าจะหมดสตินะครับ อากาศมันร้อน มันเอาที่ใดก็บ่รู้คือกันล่ะ น่าจะร้อนเอาคักนะครับ อาจจะวูบไปเลยจั่งซี้นะ แล้วก็เท่าที่เขาเจ้าไป ตำรวจเพิ่นไปเบิ่ง เขาเจ้าว่าน่าจะเสียตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ แล้วเฒ่าแก่ไปเจอในสวนวันที่ 13 ประมาณนี้นะครับ โอ้ ผู้ใดอยู่คนเดียวระมัดระวังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ อันนี้คือเคสของพี่ผู้หญิงนะครับเนาะ บัดทีนี้เคสต่อมาก็อาทิตย์เดียวกันนั่นแหละ ก็แม่นผู้ชาย บัดทีนี้ป่วยนะ ป่วยเป็นโรคปอดนะ เป็นปอดเป็นหยังนี่ล่ะ นี่คนทำงานเกี่ยวกับสวนกับหยังนี่หลายอย่างนะครับ จักยาจักอิหยังต่างๆ อากาศด้วย โอ้ อันตรายครับพี่น้อง ก็ไปหาหมอก็บ่ดีขึ้น อาการบ่ดีขึ้น สุดท้ายแล้วก็เสียนะครับนะ ในอาทิตย์เดียวนี่ก็สองคนนะ หลายอีหลีเด้ คนไทยเฮาปีหนึ่งก็ 100 กว่าคนนะครับ บ่แม่นธรรมดานะ 3 วันต่อหนึ่งคนนะครับ นะ คันรู้สึกว่าบ่โอเค ฟ้าวไปหาหมอครับพี่น้องครับนะ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลนี่ คันมันเป็นหลายนะ มันเสียแพงคักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ คันรู้สึกว่า โอ้ บ่ค่อยโอเค อย่าไปเสียดายเงินเด้อพี่น้องนะ เสียเล็กๆน้อยๆนี่ ร่างกายเฮามันบ่มีหยังเปลี่ยน นะ บ่น้อยเฮ็ดงานเอาซะจนว่าบ่มีเวลาดูแลเจ้าของ คิดแต่นำเงิน คิดแต่นำเงิน ผู้ทางบ้านก็ให้ระวังนำจักหน่อยในการใช้เงินใช้ทองก็ได้ ผู้หาเงินนี่ ผมเว้ามาจะว่าจักคลิปแล้ว บ่มีหยังแน่นอน ได้กลับบ้านก็ว่าบุญคนเฮ็ดงานนะครับ นะ โอ้ย ผมเห็นข่าวแบบนี้ ผมใจบ่ดีนะครับพี่น้อง นะ คันท่าบ่คือก็กลับบ้านนะ มีคนที่ผมรู้จักนี่ ผมบอกเลยว่าคันบ่คือกลับบ้านเด้อ ค่ารักษาพยาบาลแพง มันเป็นหยังมามันยาก มันบ่ได้ยากแต่เจ้าของ มันยากหมู่นำ หาลางเทื่อผู้เพิ่นอยู่ใกล้อยู่หยังนำ บางทีมันสิลำบากหมู่เพิ่นนำ ผมก็ว่าจั่งซี้ เขาเจ้าก็ตัดสินใจกลับบ้าน หลายคนตัดสินใจกลับบ้านนะครับพี่น้องครับ ไปรักษาอยู่บ้านเฮา อย่างน้อยบ้านเฮาก็จะมี 30 บาท อันนี้ผมเว้าจากใจนะครับ คืออย่างผม ผมรู้สึกว่าบ่โอเค ผมก็บอกเฒ่าแก่ว่าผมจะกลับบ้าน เฒ่าแก่ก็พาผมไปหาหมอสองรอบแล้วนี่ ผมก็บอกเพิ่นว่า ถ้าฉันบ่ดีขึ้น ฉันจะกลับบ้าน ผมบอกเลย ผมสิบ่ให้ผู้ใดเดือดร้อนนำ ผมบอกแค่นี้ ผมบอกเลยว่าฉันจะบ่ให้เฒ่าแก่เดือดร้อนนำ ถ้าฉันบ่สบายนี่ ฉันจะกลับบ้าน ฉันไปรักษาที่บ้าน ถ้าฉันป่วยอยู่นี่ เฒ่าแก่ก็ต้องเดือดร้อน เฒ่าแก่ต้องเสียเงินหลาย ผมบอกเลย ผมบ่อยากให้คนอื่นเสียเงินนำผม ผมรับผิดชอบตัวผมเอง ขนาดผมไปเข้าน้ำเกลือ ผมยังจ่ายเองเลย ผมไปร้อยจ่ายเองเลย เฒ่าแก่สิเอาเงินไปจ่ายน่ะ เฮาเป็นของเฮาเอง เฮาบ่ได้เป็นนายหน้างานจั่งซี้นะ ผู้ใดรู้สึกว่าบ่โอเคแล้วฟ้าวไปหาหมอครับพี่น้อง มันมีอยู่หมอนั่นน่ะ คันเฮาบ่มีวีซ่า เฮาก็ติดต่อรถไทย คนไทยคนหยังซี้ แท็กซี่ เพิ่นก็พาไป เพิ่นพาไปเป็นล่ามเป็นหยังให้ อย่าไปเสียดายเงินครับ คันร่างกายเฮาโอเคจั่งใดมันก็หาได้อยู่แล้วเงินน่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันบ่โอเคอีหลีแล้ว กลับบ้านนะ อย่างน้อยบ้านเฮานี่ก็ยังมีพี่มีน้อง มีพ่อมีแม่ดูแลเฮา พอได้เบิ่งได้แยงเฮานะครับ อยู่เกาหลีนี่ หรืออยู่ต่างประเทศนี่ ผมอยู่อิสราเอลนี่ ผมนอนโรงพยาบาล 4 มื้อ 4 คืนนี่ โอ้ ผมส่ำผีบ่มีญาติครับพี่น้อง บ่มีผู้ใดมาเบิ่งเด้ อยู่แต่เจ้าของ เว้ากับเขาก็บ่รู้เรื่องบัดนี้ เฒ่าแก่ก็โดนมาทีหนึ่ง เขาก็ยากเพราะเขามีแต่พยาบาล เขาก็เอายามาให้กิน เอามาเข้าน้ำเกลือให้ ก็ส่ำนั้น มันลำบากแท้เด้ชีวิต คันมันเจ็บมันป่วยในต่างประเทศเนี่ยนะครับ พี่น้อง อันนี้ฝากจักหน่อยนะครับ นะ ก็ขอบคุณหลายสำหรับการแชร์นะครับ โพสต์ที่แล้วนั่นล่ะ ผมก็ลบออกเพราะว่าญาติเพิ่นติดต่อกันแล้วตั้งแต่วันแรกแล้ว ผมบ่รู้ ผมก็เลยแชร์นะครับ ก็มีคนแชร์ต่อผมไปอีกอยู่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เห็นข่าวแบบนี้ มันมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยครับพี่น้อง ผมละ โอ้ย ใจน้อยคือกัน แล้วผมก็เลยเจอตั้งแต่เรื่องราวแบบนี้นะครับ คันว่าผมเว้าตั้งแต่เรื่องแบบนี้ ผมต้องขอกราบประทานอภัยหลายๆ นะครับเด้อ นะ ก็ถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ได้ครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของจักหน่อย อากาศเกาหลีมันก็กลับไปกลับมาจั่งซี้ อากาศมันเปลี่ยน จากสิฮ้อนก็บ่ฮ้อน สิหนาวก็บ่หนาวอยู่แบบนี้นะครับ มันอาจจะเจ็บจะป่วยได้ง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ